ขายหยังมื้อนี้
โอ้ย
เอ้ามื้อนี้มี
นี่เราหอยหอยหอย
เอามีไม้กวาด
นี่หอยศพนกหอย แคงบ้านนา
โอ้หอยสมนก
ศพนกกับหอยแคงนี่ล่ะอยู่นำกันรวมกันหอยลาย
อ๋ออยู่นำกัน ผัดแซ่บเนาะ
แม่นอยู่แม่นอยู่อ่าแม่นอยู่
<laughs>
แต่ช่วงนี้ที่ว่าได้สองถุง
บ่มื้อนี้ แม่ค้าน้อยคือบ่ได้มานำ
มื้อนี้ว่าเพิ่นเผลอให้เพิ่นลอยไปเล่น
โอ้ถ้ามานำก็เสียค่าค่าติด้ตามหลายเนาะ
โอ ยก่อนสิได้ โอ้ไหวโอ้ไหวยังว่า
<laughs> สิไปไสนี่
ที่เขาไปมันแดง
เข้าไปบันแดงบ่
อ่าจ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อาจ้ะ
จ้า
หน่อยหลายก็บ่ว่ากันเนาะพอได้พอได้ใช้ <laughs> พอได้ค่าขนมอีนางน้อย <laughs> จ้า
จ้าพ่อได้แซม เออ นั่งหน่อยจ้าขอบคุณหลายๆน้องชาย
จ้า <laughs> เออเพิ่นไม้กวาดมื้อนี้ไม้กวาดหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
น้องเปาก็ได้ มื้อนี้ไม่กวาดบ่ทันได้ขายซื้อน้ำพญายไผ่
อ๋อ
กันเลยนี่ก่อน
<laughs>
จ้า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 ขอบคุณหลายๆโอ้ย
เอ้าเว้าเว้าแบบขายของให้แหน่นี่
เอาเราไม่กวาดนะจ้าหอยจ้า เอ้ยนังซ่าเห็นแล้วนะ
จ้า <laughs>
อ้าวโอ้ยพอดีเลย
ไปขายบันแดงเนาะบัดนี้เนาะมันมานขายบันแดง
จ้าจ้า